สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ปุ้ยพาท่านผู้ชมมาเก็บบักพริกค่ะ ลูกเลี้ยงปุ้ยนะคะ เพิ่นอยากน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เออแม่น <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ด ปุ้ยก็เลยพาเอฟซีมาเก็บบักพริกเพื่อจะไปเฮ็ดอันน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เขาเจ้า อ้าว ท่านผู้ชมคะ และแล้ว พริกเราก็เริ่มแดงแล้ว ตั้ง 1 เม็ดนี่นะคะ พอดีเลย เราจะได้ผสมสี ปกติถ้าเฮาบ่เก็บอันใต้ๆ น่ะ เฮาก็ยังสิว่าได้แดงหลายอยู่ดอก แต่ว่าปกติปุ้ยก็เก็บเรื่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะ พริกปีนี้ฝั่งสเปนนะคะ ผลผลิตน่าจะไม่ค่อยดี เพราะปกติถ้ามีหลายๆ นี่เขาเจ้ามักสิเอามาเสนอขายให้ปุ้ยอยู่ แต่ปีนี้อันบ่เห็นเลยนะคะ แล้วก็เห็นหลายคนทักมาหาปุ้ย ถามหาซื้อบักพริกสีแดงค่ะ อันนี้ก็กำลังแบบตั้งจะแดงๆ แล้วนะคะ ปุ้ยก็เลยบอกไปว่าปีนี้ปุ้ยไม่ขายค่ะ เพราะว่าปุ้ยไม่ได้ปลูกเยอะ ปุ้ยปลูกพอจะกิน ปลูกนิดเดียว สมมติว่าขายจะเป็นพริกเขียวพริกแดงนะคะ ก็ต้องขายแพงคือเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่ทางตอนเหนือ เฮาปลูกยากกว่าฝั่งทางฮ้อน ต้นทุนเฮามันสูงกว่าค่ะ ต้องดูแลอย่างดี นี่ถ้าอยากให้แดงก็คือต้องคลุมพลาสติก แต่ด้วยความที่ว่ามันมีไม่กี่ต้น แล้วก็ตั้งแต่ปลูกไม่มีปุ๋ย ปกติมันต้องได้ใส่ปุ๋ยสูตรอิหยังวะ 16 16 บวก 16 แล้วก็ 8 หรืออิหยังเนี่ยแหละนะคะ จำบ่ได้ แต่ทีนี้ปลูกอะไม่ได้ใส่ เพราะว่าไม่มีปุ๋ยใส่ <laughs> เพราะตั้งแต่ที่แรกไม่ต้องการจะปลูกอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คิดว่าจะได้กลับเมืองไทยเร็ว แต่รอแล้วรอเล่านะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ก็อาศัยแบบว่าปลูกผักเล่นๆ หัวๆ ไป ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง ก็ไปซื้อเอานะคะ เพราะว่าร้านจีนเขาก็จะมีแช่แข็งอยู่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ขายนะคะ ให้ฝรั่งได้นะ เพราะว่าอะไร ทำให้ลูกศิษย์มวยไทยนะคะ กินหรือว่าลูกเลี้ยงเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่เขาเจ้าสิออกไปสังสรรค์นี่ สิมาสั่งให้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ค่ะ ปุ้ยก็เฮ็ดนิดเดียว เดี๋ยวปุ้ยจะให้เบิ่งนะคะ เขาก็ให้ 20 บาท ปกติพระเอกนั่นแหละมันคนจ่ายค่ะ บ่แม่นลูกเขาเจ้าจ่ายดอก แต่ว่าถ้าร้านอาหารมาสั่ง อันนั้นแหละจะให้ทางร้านจ่ายนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนของลูกเลี้ยงนะคะ เขาเปิดร้านนะคะ แล้วพอเขาจัดเลี้ยงหยังเสร็จ เขาก็สิมาสั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดปุ้ยไป แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ปุ้ยเปลืองบักพริก เปลืองผักชี <laughs> นี่ขนาดมันไม่โดนปุ๋ยอย่างที่ปุ้ยบอกนะ มันก็ยังดกให้เราอยู่นะคะ เพราะอันนี้ นางเฮ็ดไปกินกับเพื่อนนางดอก เพราะว่าไปบ้านผู้สาว บ้านผู้สาวนั่น เป็นเมืองแบบว่าอยู่ติดทะเลก็สิกินอาหารทะเลกันน่ะนะ พามาเก็บพริก นี่ถ้าปลูกเยอะ ปุ้ยจะคลุมพลาสติกแล้วแหละค่ะท่านผู้ชม แต่นี่มันมีไม่เยอะก็เลยไม่อยากจะคลุมให้มันเสียพลาสติก เพราะว่าอย่างที่เคยบอกพลาสติกกับมันแพง จริงๆ ปุ้ยก็ซื้อมาพร้อมกันกับที่เคยคลุมสวนเก่านั่นแหละ ซื้อมาสองผืน 200 ยูโรพุ้นนะพี่น้อง ก็เลยถ้าบักพริก <laughs> มันบ่หลายจั่งซี้ คลุมไปมันก็บ่คุ้ม <laughs> ต้องรอปีหน้าเด้อทุกคน ขอบคุณนะคะ ที่ทักมา โอ้ย ปุ้ยปฏิเสธไปหลายคนมาก ทั้งหลายคนก็ขอซื้อพริก ขอซื้อผักนะ ปุ้ยบอกว่าปีนี้ปุ้ยเน้นไว้กินเองค่ะ ไว้รออุดหนุนปุ้ยปีหน้า ปุ้ยก็บอกจั่งซี้แหละ ปุ้ยจะเอาไปไว้ทำคลิปไง พอเราซื้ออะ มันจะแพงกว่าที่เราขายออกอีกค่ะท่านผู้ชม เวลาเราซื้อก็จะมีค่าส่ง เวลาเราสั่งของเราไม่ได้สั่งน้อยๆ ค่าส่งเราก็จะไม่ต่ำกว่า 18 หรือ 20 กว่า ไหนจะค่าของอีก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ ต้นไหนที่เฉาปุ้ยก็จะถอนต้นไปค่ะ เอาไปไว้ลวกจิ้มน้ำพริก ไหม ต้นมะเขือเทศเชอรี่เริ่มเฉาแล้ว ว่ามันวายล่ะ หลังจากเราเก็บพริกเสร็จ ดูพวกต้นคะน้านะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะผ่านหนาวไปได้หรือเปล่า หลายคนถามว่า หนาวแล้วยัง หนาวแล้วค่ะพี่น้อง หนาวแต่ดนเลยล่ะ แต่ว่าปุ้ยนั่นปลูกผัก ถือว่าปลูกสบจังหวะก่อนที่หนาวจะมานะคะ ผักมันก็เลยแบบว่ายังเหลือกินอยู่ คอยดูว่ามันจะกลายเป็นต้นกล้าให้เราได้ไหม แล้วก็เราจะมาตัดผักชี ตัดผักชีเสร็จเราก็จะไปพาท่านผู้ชมทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ต้นพริกที่มันเฉา ผักกาดขาวหนอนก็ลงอีกสองต้นก็เลยได้เก็บมา ดูผักชี หั่นผักชีนะคะ ใส่ ก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเอา เอาพริก เรามาลองดูว่าเราใส่พริกเนี่ย มันจะเผ็ดไหม กลิ่นบักพริกพี่น้อง ปรุงรสนะคะ ใส่เกลือ ผงชูรส น้ำตาลเล็กน้อยตัด อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง น้ำพวกกระเทียมดอง บ๊วยดองนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสดไปด้วย ใส่กระเทียมดองไป ด้วยบีบมะนาว ซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กระปุกไปประมาณนี้ค่ะ บ่ได้ให้ทั้งหมดเด้ เพราะว่าเจ้าของก็ไว้กินคือกันนะคะ แค่นี้พอ แค่นี้ก็เยอะแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดกลายเป็นฝรั่งพกน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนคนไทยแล้วบาดนี้นะคะ ดูผัก ปุ้ยล้างแล้วปุ้ยก็อัดใส่ถุงแบบนี้ ปุ้ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำขายได้ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เราก็ทำสิ่งที่เราถนัดรอบๆตัวเรานี่แหละ คือฝรั่งอะ บางคนเขามาชิมมากินข้าวบ้านเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเขาถูกปากอะ เวลาที่แบบเขามีนัดอะไรอย่างเงี้ย คนในครอบครัวกินวันสำคัญ เขาก็มักจะมาสั่งให้เราทำนั่นทำนี่ให้ หลักๆที่มาสั่งกันบ่อยเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้าใครมาสั่งอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มื้อนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนละเด้อค่ะ ปุ้ยจะล้างผักเมี่ยงก่อน เพื่อมื้ออื่นไปห้าง เพื่อพ้อบักหอย สิได้แกงใส่ใบบักพริก อยากกินค่ะ อยากแกงเผ็ด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ